สวัสดีค่ะพบกับช่องโมโมโมนะคะ วันนี้เราจะมากินขนมปังค่ะ วันนี้มี ขนมปังฝอยทอง อันนี้ขนมปัง เนยน้ำตาลปะเนยน้ำตาลเลย
เนยนมหรือเปล่า
น้ำตาล
น้ำตาล
แล้วก็จะมี
มันมีอ่ะ
ปังจดบ้านจวนนะคะ เราจะมา ชิมกัน ว่าอร่อยไหม อันดับแรกขอแกะ แล้วเราต้องเหลือให้คนที่บ้านกินด้วยนะคะ เราจะไม่กิน ทุกอย่างหมดนะคะ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะแมง คอเลสเตอรอลหรอ เรียกว่าอะไรนะ
คอเลสเตอรอล
ไม่ใช่
หมายถึงอะไรแคลอรี่
แคลอรี่มันสูง
โอ้ ไอ้ข้าบอกอย่างงู้น
นี่
ว้าว
ความ
ใหญ่มาก
อันนี้เราซื้อมาในราคาที่ลดราคามาก
จาก
ลด 50% ทั้งหมด 3 อย่าง 160 บาทแล้ว 80 บาทค่ะทุกคน
ฮะ
เฮ้ย เลย อุ้ยดู มันติด อุ้ย ตอนนี้โดน
มันแช่เย็นหรือเปล่า
ใช่ มันแช่ตู้เย็น ตอนนี้โดนแฟนด่าหนักมากว่าได้ใหม่แล้วลืมเก่านะคะ จริงๆจะซื้อ ลูกชิ้นมาทานด้วยนะคะทุกคน แต่บังเอิญว่า มันเยอะไป นี่ อร่อยมากแม่ง กันดู อร่อย ขนมปังแบบมันนุ่มมาก ความหวานกำลังพอดี
ไหนขอลองหน่อย
อันนี้มันแช่เย็นนะคะทุกคน
ว้าวอ้าว
เราจะอะไรอย่างเงี้ย อะไรอร่อย เออ อันที่สอง
อิ่มบ่
ขนมปังฝอยทอง แล้วก็อิ่มเหมือนกัน
อิ่มบ่
อิ่มเหมือนกัน อิ่ม
ขอลองอีกรอบ
คือนี่ไม่ค่อยชอบกินฝอยทองเท่าไหร่นะแต่ลองซื้อมากินดู ขนมปังฝอยทอง อร่อยว่ะ เป็นคนไม่ชอบกินฝอยทองแต่มันรู้สึกว่ามันอร่อย มันมี ครีมอยู่ข้างในด้วยนะคะทุกคน แต่ไม่อยากเอาออกมาเพราะมันจะเลอะว่ะ มันมีครีมอยู่ข้างในด้วย <laughs> กินยังไงให้นิ้วเปื้อนอย่างนี้ มาอันสุดท้าย อันนี้อะไรนะปังเนยสดปะ ปังนมสดหรืออะไรนะ
เออ
ปังบ้านสวน อันแหละ จะเลอะมากเลยนะ โอ้
แต่ขนมปังบ้านสวนมันอร่อยนะแต่ทำไมอันนี้มันแปลกๆมันอร่อยไหม
ใครชอบกินช็อกโกแลต เลิศ อร่อย ให้10 เต็ม 10ทุกเมนูอร่อย เลอะมาก แต่มันเค็มไปนิดนึง แต่ว่าเราอยู่ถ้ากินกับช็อกโกแลตก็คือ สำหรับวันนี้เราก็ มารีวิวขนมปังให้ทุกคนได้ทานค่ะ จริงๆก็อยากทานให้หมดแหละแต่ว่า อยากให้คนในบ้านกินด้วย ก็เลยขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้